เฮ้ยบอกเขาบอกเขาไหมแบบออกไปอะไรเงี้ย
คิดเอา
ไม่ออกว่ะไม่ออกออกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เล่นสายบอลเหมือนเดิม ครบเนาะครบตี
อะไรของมึงเนี่ยพี่ มึงเป็นยูทูบเบอร์จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยต้องให้กูสอนเนี่ยกูไม่เคยทำ YouTube
ไม่ใช่พี่แกไม่ใช่พี่แกเป็น YouTube เออ
กูกูกูไม่กูไม่เก่งในเรื่อง YouTube แต่ก็อยากจะลองทำดูสักครั้ง ทุกครั้งที่ทำมาก็เลยไม่ค่อยได้สะสมประสบการณ์
ก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน YouTube เนี่ย ไปแล้วนะจำบิด ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกตกตกไอ้เหี้ยจำบิดผิดแหม
ยิ้วกันเลยทีเดียวจ้ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตก
เอาละ สารต่อเอง
เว้ยควยควย
สารต่ออ่ะ
เฮ้ยกูมีบล็อก
ตานต่อเลยไอ้โง่เอ้ยเอาเหี้ยก็ตกอีกแล้ว
ไม่ทำต่อเลย
ตกน้ำอ่ะ
สีชมพูไปกลางแล้ว
ไอ้กูไม่มีบล็อกกูไม่มีบล็อก เฮล เร็วเร็ว
เฮลไม่มีทอง
ไปกลางเร็ว
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งจุกจุกไปแล้วพี่จุกไปแล้วพี่กำลังไป
มันมีคนสกัดทางเอาไว้ไอ้สีชมพูมาสีชมพูมา
ชมพูมาชมพูมาชมพูมาเ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มา
ฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยชมพูมาเฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยไม่ทันแล้วไอ้
เจ็ดไม่ fucking shit เจ็ดเจ็ดเจ็ดไม่ fucking shit เอา
จบแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไปเอากอเหล็กมาจากไหนวะเอากอเหล็กมาจากไหนวะ
หนีไม่ทัน เว้ย
มันน่าจะ
ก่อนเลยยี่สิบเอ็ดกูเองอยู่ในบ้านก็ได้
ไม่นะ รีใหม่ไหมฆ่าฆ่าตัวตายรีใหม่ไหม
เกมไว
เก็บไป
รีใหม่ปะ
เกมไวชิบหาย
เอาใหม่เอาใหม่พลาดว่ะไม่ได้
รัดปะ
เฮียด่าส้นตีนนี่
รัดปะ เล่นรัดปะเล่นรัดปะ
ได้รับมันก็ไม่สำเร็จ
รัด
เออก็ก็ได้อยู่นี่หว่า
ไม่เราไปเล่น ก็ไปเล่นรัดเหลือหนึ่งทีมไหมเหลือหนึ่งทีมก็ปล่อยไว้
เออมันก็ได้ ใช่ใช่แต่ว่าไอ้ตรงกลางต้องไปก่อนได้ได้เพราะว่าเราจะได้
เออว่ะ
ไปเอา
เออเออเราไปกลางก่อนเราไปกลางก่อน แล้วแต่พี่เลย เสือเลียว แต่ตอนที่พี่พูดเดี๋ยวไปตัดออกีกูกูต้องตัดออก
อ่าไม่ม ของเลยจ้า
กูไม่ม
ของใจเย็นต้
ถ้าขุดแล้วกัน
ี
องพอดีกูต้องเอา
ขอโคยนทะบองหน่อย
คือ ต้องเอาทองไปซื้อดาบก่อนน่ะกูถึงจะไปคลองกลางได้
ต่อไม่สำเร็จนะเพราะว่าถ้าต่ออีกแม่งมีคนมาแย่งแน่นอนแต่ว่ามันเดินกลับบ้านมันนะ
อ่าฮะฮะ
แล้วตอนนี้ผมได้เพชรเป็นคนแรกเดี๋ยวผมไปซื้อดาบเลยกลับไปซื้อดาบ
ทองอยู่ข้างหลังนะลองอัพอัพดูได้นะทองข้างหลัง ถ้ามีบล็อก
อะไร
มันต้องอัพ
ก็ต่อไปเอา
อะไร
ทองทองมันต้องใช้อะไร
ตรงนั้นได้
ตีมันล่วงเลยตีมันล่วงเลย
อัพแบบพี่ชาย
ทองใช้ทองอัพ โอ้ด่านนี้ดีแน่
เอาทองมาอัพอัพอ่านทองก่อน
ทองเยอะใช่ด่านนี้ทองไงโอ้
ทองไม่มีทองไม่มีไม่ได้เก็บมาเก็บแต่เพชรอะเก็บแต่เพชรมา
จริงเหรอ ไม่พี่
เก็ตมาอัพก่อนก็ได้
อะไรอ่ะอุ้มเอาเพชรได้ไง
กูเดินสู้ตอนนี้แต่กูกลัวว่ากูอาจจะโดนฆ่าคุ้มกันเลยนะระหว่างกูปิงกูไม่รู้จะโดนฆ่าป่ะ
ผมฟาร์มให้
กูไม่รู้อ่ะตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้อะไรแล้ว
บ้าไปแล้ว ไหวป่ะไหวป่ะ
โอ้มันมา โอ้นี่มา
ตรงกลางมันนวลอยู่
ไม่
ปิง
พี่
ไม่มันมาสองตัวมันมาอีกตัวแล้วโอ้ยอย่าทำกู
โอ้ทำอะไรไม่ได้ปิงหนักมากโอ้โหปิง อูปิงอย่างเยอะ
โอ้ยอย่ากับกู
กู กู
อย่ากับกู
เนี่ยกูตีไม่โดน
อย่าบอกนะว่า อ้าวเสร็จกูละ
หลุดเหรอ
ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ <laughs>
เราสีม่วงแล้ว เราสีม่วงแล้วคือที่อะไร เราสีม่วงเออ พูดที่อะไร
เอ้ยกูจะเอ้ยมาตีหลังให้กูหน่อยกูต้องรอดกูต้องรอด
มา มากูมาแล้ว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 
เพราะกูเก็บเพชรมาเยอะมาก
มาแล้วมาแล้ว
พี่กลับกลับมาไปไง
มาแล้ว
พี่นิกโยนเพชรมาโยนเพชรมาพี่นิกโยนเพชรมาโยนเพชรมา
ได้ได้ ต้อง
โยนเพชรมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็ใจเย็นกูลด
คอนโดคิว
พี่ลนใจเย็น
มาแล้ว มาแล้ว
กูก็ลนนี่เหี้ยมามาบ้านเราไหมมาบ้านเราบอกนะ
มาแล้ว มันตายหมดแล้ว
มาไม่มาไม่มีใครมา
กูสั่งแถมมัน
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเพชร โอเคโอเคทานเพชรอัพแล้ว
obsidian ครบ obsidian ครบทุกคน obsidian ครบแล้ว obsidian ครบ obsidian เฮียอะไร netherite ควาย
อีกอีกฝั่งนึงยัง เอ้เร็วอีกฝั่ง
ไม่ได้ควาย
เฮียเฮียอะไรนะ
เว้
netherite ครบ
ย
กูว่ามันปั๊มเรียกไม่ไหวอย่างวะ
netherite ครบแล้ว
อืม
เหลืองตามหลังสีไอ้นี่อยู่
diamond สิบ
ไอ้เหี้ยกูตายกูตายได้ไงกูโอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนแล้วกูซื้อที่ขุดมามาอุดเนี่ยแล้ว
ตาย
ไอ้เหี้ยกูตายแบบขุดถึงแล้วตาย
ไป ไป ไป
มันมาป้ามันมาป้า
เอาไงอ่ะ
ไม่วะ
มาดิ
โอ้ยเชี่ยชุดเหล็กพ่อมึงอะ เราปาก่อนใจเย็น
ถ้ามันมา
น้ำเงินใครอ่ะน้ำเงินทีมฝั่งตรงข้ามมา
ฝั่งตรงข้ามดิเราเหี้ยอะไรไหวป่ะไหวป่ะ
มา
เนาะชุดเกราะไม่มีวิ่งมาก็ตาย
อ้าวมันถึงมันเนี่ยนี่คือเกาะใช่ไหม
แต่มันไม่มีชุดเกราะไงกูก็ดาบเหล็กอ่ะกูก็ตีแป๊บเดียวตาย
ไอ้หนุ่มนี่มันจะมาจำบงจำปิดอะไรเจอ netherite หุ้มกูไปเออแดกกันบ้างนะกูว่า
เออเลยเราคลองแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอัพอัพชุดแป๊บ
เออเอามาปิดรูก็ดีว่ะหา netherite มาปิดรู
เออใครก็ได้มาตีหน่อยมาตีมันหน่อยให้มันตกให้มันตกสองคนก็ได้
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ตีอะไร
ไปตามโอเค ไม่มี อะไรไม่มีอะไรมันปรับแล้วมันปรับแล้ว
เอา emerald ไหมพี่มีอยู่สามอัน
อัพให้แล้วอัพให้แล้ว เออผมมีอยู่เจ็ดอ่ะเก็บไว้ตัวเองก่อนก็ได้เดี๋ยวมันหาย
เฮ้ย
ขอเพชรหน่อยแล้วกัน
มือเปล่าอ่ะมือเปล่าอ่ะมือเปล่าอ่ะอืมมันจะตีกูตกมันจะตีกูตกตกแล้วตกแล้วเรียบร้อย
ว่า
ต้องไปเริ่มใหม่เรียว
เจ๋งว่ะพี่
โอ
มึงแม่งเจ๋ง้ว่ะ
ยพี่ตีช้าจังเลยพี่ต้องฝึกตีไวกว่านี้
ตีตีไวไม่ได้ฮะสองหนึ่ง
ใช่
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยคือนึกว่าหนึ่งรุมสองหนึ่งรุมหนึ่ง
สองลุมหนึ่งแล้วแล้วกูอยู่ตรงตรงที่มันควรจะตกอ่ะอยู่แค่ขอบขอบโลกแล้วอะ
มันมีไทดี้กันหมดทั้งทีมเลยเหรอ
เนี่ยมันมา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 เป็นตี้เลยมันมาเป็นตี้เลยฮัลโหลทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว
วิ่งไป
มาแล้วตีตกก็พอตีตกก็พอ
เอ้ยใจเย็นน้องมึงใจเย็นเอาเอาเฮ้ยเหี้ยตีตีตีเอง
มีธนูไหม ไหวปะไหวปะ
เฮ้ย เอาวะ
ตีตกตาย
เอาวะเชี่ย
ว่า
ได้ไงวะพี่
สวย
กูธรรมดา
วิ่งไปเลยวิ่งไปตีเลยไหมไข่มันโคตร
เออ
ไปตีเลย
มันเอาไข่มันกันดีอยู่ไข่
ไป
ตีเลยวิ่งไป
มันกันอยู่ไข่ไข่มันกันไข่มันกันดีไข่มันกันโกงไข่มันกันนี่นี่
ตีมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้อะไรไม่ได้ไม่ได้
งั้นเราเก็บไว้นั่นเก็บไว้เก็บไว้
เอ๊ะ
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ธรรมดาธรรมดาแหละอืมเหมือนยังไม่ได้เอาจริงนะเนี่ยเมื่อกี้
Wow.
ขี้โม้ไอ้เหี้ยหลอยตูดเข้าทับส่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ
หลอยตูด้
ย
ไหลตูดเข้าทำทรงอีกไอ้เหี้ย
เขาไม่เรียกว่าหลอยตูดเขา เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอืมศัตรูมันหันหลังไง
น่าเถียงเถียง
ใช่ใช่ใช่แบบมันต้องแบบ
อย่าหันหลังให้ศัตรู
คือมันอย่าหันหลังให้ศัตรูไงใช่อืมเขาหันหลังไง
เขาเรียกอะไรนะ
จะได้ไทเดนละ
บาดแผลที่
บาดแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
เอ
<laughs> ยอดเยี่ยมฟันหัวแม่ง
อ
กูยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยแต่กูได้นั้นอ่ะกูได้คิวไม่รู้ทำไม
น่าจะใส่
เฮ้ยแต่เรามีวิธีเกลียนว่ะก็คือแบบเอาไปอุดฐานไปเลยว่าจุดจุดเกิดแล้วถ้าเราแบบไปเอา เอ่ออะไรว่า netherite ไปอุดจุดเกิดมันมันจะเป็นยังไงวะเราก็อยากรู้อ่ะ พี่ฟังเป็นไงวะ
แล้ว
มันมันจะแบบมันจะมันจะออกปะวะเออ
ยังไงวะเจ้าอุจุเกิดมันไปทำไมอ่ะ
ก็ ก็ก็บอกไปแล้วไงมันจะออกไง
นี่เราจะจับมนุษย์มาทดลองกันแล้วเหรอวะเฮีย
อ่ะ
นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ
<laughs> อุดบ้านเลยจะอุดบ้านเลยจะอุดตรงที่มันเกิดเลยอ่ะมันมันมีจุดเกิดจุดเกิดเดียวไปเซิร์ฟเฮียเนี่ย
มึงก็จะฆ่ามัน อ๋อแล้วมึงก็จะฆ่ามันนะ แล้วมึงก็จะฆ่ามันนะ
เออข้างมันแล้วมันอยู่ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างในแล้วมันจะออกมาไม่ได้มันอยู่ในกรงอ่ะ
อ่า
โอ้โหเห็นว่าเหิมเกิมอ่ะ
เออว่า เออว่าเออว่ามันเก่งมันเก่งก็ต้องจัดให้มันหน่อยแล้วเออ
Wow.
ไอ้กู
รอรอรอ
เอาเลยเหรอ เอาเลยมันมีเอาเป็นทองกันครบยัง
ไม่ พี่มีแล้ว
มีครบแล้ว
แล้ว
น็อตอ่ะ ไปเลย
มีครบแล้ว
กินก่อนนะ
กินมาแล้วมา
ไปเลย
มาดิ
มา
ไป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 
ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไม่ต้องสนเฮียอะไรวิ่งไปเลยไอ้สัตว์
run boy run run boy run
มาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมา
ตีมันก่อนเลยวิ่งไปตีมันเลยตีมันเลย
run
มาดิ
มึงไปตีมันเลย
มาดิไอ้สัตว์มาดิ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 โอ้โอ้โอ้มันแรงมากมันแรงมาก
เออมีแค่ สองอันตอนนี้เหลืออันสุดท้ายโอ้โห โอ้โหมันจะฆ่ากูจะฆ่ากูเร็วๆหน่อย
กูนัวมัน ล่วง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 
เนอะ โอ้โหมันจะฆ่ากูฆ่ากูเร็วๆหน่อย
กูนัวมัน
ตีมันแล้ว กูบ้านไปแล้วกูบ้านแล้ว
วะ เอ้ย
กูตีมันตกแล้ว กูบ้านมา
เฮ้ย
ขวา
แล้วกูบ้านแล้ว
เอ้ย เอ้ย
ซื้อบล็อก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 
ทำลายทำลายทำลาย ไม่ต้องทำลายนี่หว่าอ๋อเข้าใจละเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไป
ไม่ได้กูไม่ได้
ซื้อบล็อกเลยซื้อบล็อกอุดตัวไหน
จะมีรูให้มัน
ทักทายทักทายอมทักทาย
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปขุดกูไปทำลายฐานเพชรบ้านมันออกไหม
ขอขอรูหน่อยรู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 หนึ่งรูหนึ่ง
รู้ไม่มีไม่มีรู้กูจะได้
เฮ้ยรู้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
รู้
อ่า
เฮ้ยกูยิงเข้าไปได้กูยิงเข้าไปได้ ด้วย
ดอกเลยเหี้ย
อย่าง
เอามาเล่นต่อมาเล่นต่อมา
ต่อต่อได้
ต่อต่อต่อ
เอาเอาอีกรอบเอาอี
ต่อได้
เอาอีกเอาอีกนี่เผื่อมีใครเอา
กรอบ คลิปนี้มันทุลักทุเล
ขอแบบดีๆนะโยนบล็อกให้โอ
เฮ้ยอุดอีกอุดอีกเอาเอาสูตรเอาสูตรอุดูอีกเอาสูตรอุดูอีก แม่งออกเลยไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว
มาเล่นแล้ว
เออกูไม่เล่น
เล่นแล้วใครจะเล่นเล่นไปกูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์คุย
เรื่อง ไม่ได้
กูว่ามาเดี๋ยวซื้อดาบเหล็กไปไปไป
เพื่อนแม่งก็กดออกไอ้สัตว์ ให้กูมาเจอตีเฮียอะไรอย่างงี้กูออกดีกว่า
อะ เอาเอาเอา
ไอ้สัตว์
มีแปดอัน
เราสอง
เลย
แปดทองอ่ะ
ไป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 เอาไป
ไปเอาไปนี่
นะ
กำลังอุดกำลังอุด กำลังอุดกำลังอุด
ไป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  อุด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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนึง obsidian obsidian ปล่อยมันตีไปกูกูแลกบล็อกก่อน
ไปอยู่ไปอยู่
กูยืนแลกบล็อกตรงนี้แหละมา
นี่รังแกผู้อ่อนแอรังแกผู้รังแกผู้อ่อนแอไง
อะไร
งานที่หมายเลย
ขอเกิด
เลี้ยวชามจับชาน
เออ ตีมันตีมันหน่อย
มัน
โอ้ย
ตีมันหน่อย
มันไอ้นี่
เป็นผู้หญิงด้วย
โอ้ย
ผมรักเกมเหลี่ยมอีกแล้วกู
เออ
ไอ้เหี้ยมึงอยากกูอยากให้มึงเห็นหน้าจอกูมากเลย
อ้าวไข่แตกแล้วมีคนอาจไปตีไข่เราแล้ว
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเรา เราชิว
ไอ้ยูเลยฮิว
อยู่อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวกูไปตามหาไอ้เฮียนั่นก่อน
อืม
เออ
ตีมันฟรีชีพเลยไอ้เหี้ย
อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นใช่อยู่ตรงนั้นแหละสาวน้อย
เออ
ออกมาอุดพี่พี่ออกมาอุด
ไปเข้า
เอามันเอาไว้เราเหลืออีกตัวที่ต้องคิว ครับว่าอุดไป
เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อุดไปเลยเนาะ
อุดดิเอ้า
เจอแล้ว
อุดไปเลย
ไม่มีที่อุดเหรออุดดิ
เอาอุดไม่ได้เหรอ อ่ะอุดละ
รอเนี่ยเนี่ยมันมันมันกำลังจะตอบมามันกำลังจะตอบมาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโดด
อุดมาแล้วเนี่ย
ไปไปตีมันไปตีมันอีกตัวหนึ่งไปตีมันอีกตัว
ไปนัว นี่
น่าเกลียดเลยว่าพวกมึงอะ
คิวแล้วครับ
เฮ้ยกูโยนกูโยนไอ้นี่ให้ กูโยนไอ้นี่ให้
ไทเดนเหรอ
โยนอะไร
อันนี้ก็โยนคืนด้วย
มันให้คืน มันโยนคืนละ
เอาไว้ชน เอา
เห็นไหมไอ้นี่มันคนดีเว้ยแต่อีกตัวไม่เออ
ออกเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเฝ้าต่อให้จนกว่าแม่งจะออกกันแหละเดี๋ยวเฝ้าต่อให้
มันไม่ไอ้ตัวเป็น
ไม่ได้ไม่เป็นไร
เอพี่ตามบายทุกคน
อยู่ตรงนี้สักพักก็ได้อะ
เจอกันเจอกัน
อะไรจ้า
มันไม่มันตีไม่เข้าอะตอนเกิดมาใหม่
มันมีคุณไม่รู้ดิมันมาจากเนาะ
ๆเออมันเศร้า มันเศร้าอ่ะก้มหัวแล้ว
มึงออกไปดิ เลิกเล่นได้แล้ว
เออ
แม่ด่าแล้ว
แม่ละ ไปแม่เรียกไปนอนแม่ไปให้กรอกน้ำเร็ว เลิกเล่นได้เร็วนอนอะไรดึกก็กะไปนอน
เหี้ย
อุมาเอเมรอนมันเยอะอย่างวะโอ้โห
อัพฐานเนี่ย
เอมเมรอน เอมเมรอนเอาเอามาทำอะไรดีวะ
ยังไม่ยอมออกอีกเหรอเฮ้ยมึงออกได้เลย
เอาเอมเมรอนฉัน
เหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคนแล้วอีกคนหนึ่งออกไปแล้ว
อีกคนนึงออกเอ้ยคนนึงออก
หนึ่งคนเหลือหนึ่งคน
เฮ้ยบอกเขาบอกเขาไหมแบบออกไปอะไรเงี้ย
เก็ตเอา
ไม่ออกว่ะไม่ออกออกแล้ว
เรียบร้อยเรียบแล้ว ไอ้เหี้ยจบจบจบจริงจบจริง ไอ้เหี้ยสุดท้ายมันออกเลยอะ
เฮียชนะ ชนะได้โดยโดยไม่ต้อง
เห็นนะแบบ
ไม่ต้องตีบ้านก็ชนะได้
รอมันออก